นี่กะว่าความรู้สึก Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ แต่เมื่อไปดู The Matrix Resurrection มันก็ทำใจไม่ได้ครับ ที่จะต้องทำคลิปนี้หลังปีใหม่ งั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากดู The Matrix Resurrection ก่อนอื่นกดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนรักแมวนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเรียกได้ว่าผูกพันกับภาพยนตร์ชุดนี้ แล้วก็สองผู้กำกับพี่น้องทั้งลาน่าและลินลี่วาชอสกี้ครับ คนรักแมวจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นงานกำกับของสองพี่น้องคู่นี้ คนรักแมวไม่ชอบดูซีรีส์ครับเพราะรู้สึกมันต้องใช้เวลานานแต่ก็ดูเซนเอกไม่นับ The Witcher นะครับ อันนั้นคือทั้งตัวนักแสดงบทประพันธ์ เกมที่ชื่นชอบ หลายอย่างรุมเร้าให้ต้องดูครับ ไม่เหมือนเซนเอกที่ดูเพราะผู้กำกับอย่างเดียว ใครดูเซนเอกมาก่อน ถือว่าได้เปรียบครับในแง่ความว้าวเมื่อเจอนักแสดงที่คุ้นหน้า มากันเยอะเลย ซึ่งภาคนี้เสียงแตกค่อนข้างเยอะครับ หลังจากคนรักแมวดูจบก็เข้าใจเลยว่ามันต้องเสียงแตกแน่ๆ หลายสิ่งที่เคยโดดเด่นในไตรภาคหายไป เรื่องปรัชญาอุปมาอุปไมยฉากแอคชั่นเท่ๆล้ำๆ บทพูดและ acting สุดเวอร์วัง เทคนิคพิเศษสุดแจ่ม ทุกอย่างที่เคยมีพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่คนรักแมวก็ยังอยู่ฝั่งที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ครับ คือดูยังไงมันก็ยังเป็น The Matrix แท้ๆอยู่ดีครับ ไม่เหมือนหนังภาคต่อหรือว่า reboot เรื่องอื่น ที่เปลี่ยนตัวผู้กำกับตีความใหม่วิสัยทัศน์แบบใหม่ แต่อันนี้คือเดิมๆเลยครับ จิตวิญญาณเดิมเส้นเรื่องเดิมเลยครับสำหรับแฟนหนังเรื่องนี้ที่พอจบหนังสามภาคไปแล้ว แต่ก็ยังอยากเห็นอะไรต่ออีกนิดนึง อีกนิดนึงได้ไหม Resurrection นี่คือคำตอบเลยครับ มันคือ The Matrix แท้ๆที่เป็นเรื่องราวต่อจากไตรภาค ให้เราได้หายคิดถึงครับ ถ้าในอนาคตสองพี่น้องวาชอสกี้หรือแค่คุณลาน่าไม่ก็คุณลิลลี่คนใดคนหนึ่ง จะทำ The Matrix ต่อในลักษณะนี้คนรักแมวก็ยังจะตามดูทุกภาคนะครับ คนอื่นไม่รู้นะ เจ๊งไม่เจ๊ง เพราะทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนรักแมวคนเดียว ส่วนความล้ำลึกปรัชญาที่มันหายไป มันก็เกี่ยวพันกับเนื้อเรื่องที่ผ่านมานั่นแหละครับ คือณตอนนี้ตัว Neo กับทุกๆคนไม่จำเป็นต้องหาคำตอบอะไรอีกแล้วครับ และฝั่งคนดูก็คุ้นชินกับโลกเสมือนซอฟต์แวร์ต่างๆในรูปลักษณ์ที่เป็นคนระบบปฏิบัติการในรูปแบบเมืองที่คอยขับเคลื่อนผู้คน ถ้าทุกคนพร้อมขนาดนี้ แล้วจะยังมาปรัชญานู่นนี่นั่นอีกทำไมล่ะครับ ใช่ไหม แค่เราได้รู้ว่าหลังจากภาคสามเกิดอะไรขึ้นกับ Neo ทรินิตี้และอนาคตหลังจากสงครามจบลงเป็นยังไง แค่นี้คนรักแมวก็ฟินละครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนะครับ คนรักแมวจะพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปหลังจากสงครามจบลง สปอยนะ สปอย ไฟจักรกลแบ่งเป็นสองฝั่งต่อสู้กันเองเพื่อแย่งพลังงาน อันนี้คือผลของการให้สิทธิ์มนุษย์ที่ต้องการจะออกจาก The Matrix ครับ เมื่อมนุษย์น้อยลงพลังงานที่เก็บเกี่ยวได้ก็ร่อยหรอตามๆกันไปทำให้จักรกลแบ่งเป็นสองฝั่งเพื่อแย่งพลังงานกันนั่นเอง จักรกลและมนุษย์ใช้ชีวิตร่วมกัน หลังจากสงครามจบลงฝั่งมนุษย์นำโดยอดีตกัปตันนาโอบิที่ตอนนี้มียศเป็นนายพลหรือผู้พันอะไรสักอย่างนี่แหละครับคนรักแมวคิดว่าน่าจะตำแหน่งใหญ่ที่สุดได้อพยพผู้คนออกมาจากไซออนและสร้างเมืองใหม่บนผิวดินร่วมกันกับฝ่ายจักรกลพันธมิตรสร้างท้องฟ้าจำลองแล้วก็กำลังพัฒนาพืชผักให้กลับมาบริโภคได้อีกครั้ง ฝั่งโลกแมทริกซ์ก็อัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไม่มีสายลับแต่ทดแทนด้วยบอทอันนี้คนรักแมวคิดว่าเมื่อคนจริงๆน้อยลงก็เลยต้องมีบอทเสริมเอาไว้เพื่อขับเคลื่อนสังคมต่อไปแล้วยังใช้งานลักษณะเดียวกันกับสายลับได้ตลอดเวลาอีกด้วย ศพ Neo ถูกจับไปคืนชีพเพื่อทดลอง หลังจากลองนั่นลองนี่ฝ่ายจักรกลก็พบว่า Neo และทรินิตี้ถ้าวางไว้ในระยะห่างที่เหมาะสมจะสร้างพลังงานได้อย่างมหาศาลและพลังงานนี้ยังจำเป็นกับ Matrix เวอร์ชันใหม่สังเกตตอนเมื่อเสีย Neo ไป Matrix เวอร์ชันใหม่ก็กลายเป็นเวอร์ชันเก่าสีเขียวๆทันที มอร์เฟียสเป็น เอ ไอ ที่ Neo เป็นคนเขียนขึ้น ในช่วงที่ Neo ยังหลับอยู่ใน Matrix เวอร์ชันใหม่หน้าที่ที่เขาจะต้องสวมบทบาทก็คือเป็นพนักงานบริษัทสร้างเกมซึ่งเขาก็สร้างเกมที่เป็นเรื่องราวของ The Matrix ภาคแรกนั่นแหละครับแล้วตัว เอ็น พี ซี ที่เป็น Morpheus ในเกมก็ดันตื่นรู้ขึ้นมากัปตันบัคหัวฟ้าของเราก็เลยเข้า Matrix ซ้อน Matrix ซึ่งก็คือเกมของ Neo ไปช่วย เอ ไอ ตัวนี้ออกมาซึ่งในเส้นเรื่องปัจจุบันตัวซอฟต์แวร์ในโลก Matrix มีเทคโนโลยีที่ทำให้ออกมาในโลกจริงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกนามธรรมอุปมาอุปไมยไม่ต้องละครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว มอร์เฟียสตัวจริงน่าจะตายไปแล้ว หลังจากจบสงครามดูเหมือนมอร์เฟียสจะคิดว่าตัวเองบรรลุเป้าหมายและหมดไฟถึงขนาดจักรกลตีกันเองยังไม่หือไม่อืออะไรให้นึกถึงธานอสที่ดีดนิ้วเสร็จก็ไปทำไร่ไถนานั่นแหละครับคนมันหมดไฟในหนังไม่ได้บอกว่าตายแล้วหรือตายยังไงแต่มันมีอนุสาวรีย์ครับคนรักแมวเลยขอเดาว่ามอร์เฟียสตายไปแล้ว และทั้งหมดคือความรู้สึกของคนรักแมวที่มีต่อ The Matrix Resurrections ซึ่งนี่คือคลิปสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของคนรักแมวแล้วเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งปีหน้านะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกันไว้นะครับส่วนปีนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมวต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วจริงๆนะสวัสดีครับ